เมื่อวานมีการรายงานว่าวาระหนึ่งเลยที่จะมีการพูดคุยกัน คือเรื่องของการที่จีนเนี่ยถมของถูกทั่วโลกเลยอะไรเงี้ย over capacity นะเขาใช้คำนี้นะฮะแล้วก็ถมของถูกทั่วโลกเลย แล้วก็ G7 จะทำยังไงกันบ้างนะฮะอันนี้คือประเด็นหลักที่เมื่อวานพูดคุยกันนะแต่ข่าววันนี้ออกมาก่อนเลยครับหนึ่งในมติที่กลุ่ม G7 เลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำดูซิทำอะไร คือเอา asset ของรัสเซียครับไปช่วยยูเครน มันคือความเจ็บปวดนะ เอาจริงๆแล้วมันคือความเจ็บปวดนะ ถ้าเราเป็นรัสเซียเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราเชื่อมั่นในยุโรปเราก็เอาเงินเนี่ยไอ oligarch อะไรเนี่ยไปฝากเงินตามยุโรปต่างๆนะ ปรากฏว่าโดนยึดนะ โดนยึดไม่พอเนี่ยวันนี้ทรัพย์สินของเราเนี่ยโดนยึด ยึดเสร็จขายเข้าตลาด แล้วก็เอามาช่วยยูเครนสู้กับเราเองนะ วันนี้ก็จะเป็นความบาดหมางครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยบอกว่ามันก็จะทำให้กูไม่กลับแล้วนะฮะแล้วมันก็จะทำให้เหนื่อยนะฮะโลกนี้คิดว่าบางทีในช่วงชีวิตอายุเราเนี่ยอาจจะยังไม่หลุดพ้นความขัดแย้งนี้นะฮะเพราะว่าภาวะหนึ่งเนี่ยบางทีกินเวลานานนะเราก็อาจจะต้องอยู่กับสภาวะแบบนี้ไปสักพักใหญ่ๆเลย ดูแล้วมันยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในเร็ววันนี้หรอกนะครับ G7 ตัดสินใจเอา asset รัสเซียไปขายเอามาช่วยยูเครนแล้วนะครับ